อันมีแนวสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง ข้อยมีสามอย่างสิมาบอกสู่ฟัง สามสอ สามสอที่เราบ่ควรมี และบ่จำเป็นที่สิต้องมี ข้อที่หนึ่งเด้อพี่น้อง สอดรู้สอดเห็น อย่าไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเขาหลาย เขาสิซังขี้หน้าเอา แต่จักหน่อย สอดจักหน่อยก็ได้เนาะ พอให้มีชีวิตชีวา พอเว้ากับชาวบ้านเขารู้เรื่อง เดี๋ยวเขาสิว่าเราบ่รู้เรื่องกับเขาเจ้า เออ เดี๋ยวเขาสิว่าอยู่ในป่าดีดงบ่รู้เรื่องชาวบ้านชาวเมืองอีกแหละ จักหน่อย ข้อที่สองเด้อพี่น้อง อย่ามีศัตรู ออกไปไสมาไสเดี๋ยวเขาสิเว้าพื้นเขาสิหัวเอา อันนี้บ่ควรมีศัตรูนี่ อืม ส่วนสอที่สาม อันนี้แฮ่งบักจังคัก บ่มีสิแตกพี่น้อง ถ้าบ่มีอันสอที่สามนี่บ่มีสิแตกน่ะอยู่บ่ได้อยู่บ่เป็นแล้ว บ่มีสิแตกนี่ อยู่บ่ได้แล้ว จบข่าว
จบข่าว
อืม
อืม